สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Nay Paper Craft อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานี่ <laughs> วันนี้จะมารีวิว เลโก้นะครับ จากร้าน DIY นะครับ ร้าน DIY ที่เพิ่งเปิดใหม่ครับ ผมเห็นแล้วมันดูสะดุดตาดีเลยลองซื้อมาดูนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าในข้างในเป็นยังไง โอ้ ตัวอะไรนี่ <laughs> ได้ตัวอะไรมา โอ้ นี่ก็เป็นเซตอาวุธนะครับ มี น่าจะ M1 กันแล้ว <laughs> เป็นคน อังกฤษเปล่า น่าจะอังกฤษนะครับเนี่ย แล้วก็ลูเกอร์ ลูกโม่ น่าจะเป็นของอังกฤษอาวุธ น่าจะมั่วกัน เพราะว่า เลโก้นี่น่าจะงานจีนอยู่แล้วครับ <laughs> โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแบบโมเดลต่างๆนะครับ ที่ เป็นตัวอย่าง ของเลโก้ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ ก็มีจีน แล้วก็อเมริกา โซเวียต อังกฤษ ฝรั่งเศส โอ้ นี้แยกไป แล้วก็ นี่นะครับ ในซองมาเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ งานจีน แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาประกอบดีกว่าครับ น่าจะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ของจีนนะครับเนี่ย ดูแล้ว นี่แพ็กเกจดูออกมาก็ผมว่าก็ดูดีอยู่นะครับ เพราะว่ามัน ราคาที่ร้าน DIY ขายตอนนี้ก็ 29 บาทครับ ไม่แพงมาก เป็นเลโก้แบบ ผมพูดว่าไงดีมัน ขยับตัวได้ ขยับหัวได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห หมวก ดูไม่เป็นทหารสักเท่าไหร่ มั้ง นี่ครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แหม อันนี้น่าจะ ทหารจีนนะ น่าใช่ครับ จะเจนทหารจีนแน่นอนครับ จีนคอมมี่ น่าจะคอมมี่นะครับ ไม่น่าใช่โกมินตั๋ง น่าจะจีนคอมนะครับ ไม่ใช่จีนคอมมินตั๋ง นี่ครับผม ลาจากร้าน DIY ครับก็ประมาณนี้ครับ ราคา 29 บาท ก็คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับมารีวิวนี่เฉยเลโก้ ผมเห็นมันน่าสนใจดีเลย เอ้ยลองมารีวิวดีกว่า ครับ ไปก่อนครับผม บ๊ายบายจ้า